อัน อันนี้ของงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าสองห้าหกหกนะครับ เลขเด่นมันก็จะมี แปดกับสามแต่ว่าเน้นเลขสาม นี่ เลขเด่นอยู่ข้างบนนี่แปดกับสามเนี่ย แต่ว่าให้เน้นเน้นเลขสาม เนี่ยเน้นเลขสามเนี่ย เนี่ยชุดเนี่ยเลขสามทั้งหมดเลยเนี่ย แต่ว่าเนี่ย อาจจะเนี่ยเน้นๆหน่อยสามหกสามเจ็ดสามแปด เลขสามชุดข้างล่างนี่ส่วนมากไม่ค่อยออกหรอก ส่วนมากจะออกชุดข้างบนแต่ว่าจริงๆเราก็ต้องซื้อเหมือนกันแหละเพราะว่า เลขสามนี่มัน น่าจะมานะมาแน่นอนแหละ ก็ จัดไปเลยก็ชุดที่มีเลขติดเลขสามทั้งหมดอ่ะชุดข้างบนนี่สามหนึ่งสามสองสามสาม เออสามหนึ่งสามสองสามสี่สามหกสามเจ็ดสามแปดเน้นเน้นสามหกสามเจ็ดสามแปด มันมีมาครบทั้งบนทั้งล่างทั้งอันเนี้ย แต่งวดนี้เลขเด่นมันมา มันน่าจะจับได้เลขเด่นแค่ชุดเดียวตัวเดียวเลขสามลงมาข้างล่างนี่มัน แสดงว่างวดนี้มันจะมาข้างบนเนี่ย ไม่บนก็ล่างแล้วก็มาตรงนี้อีก ไม่บนก็ล่างอยู่อยู่ในไปในสองชุดนี่แหละ เพราะว่า ก็ดูอย่าง ของงวด ที่แล้วก็คือ อันนี้ผมจับได้เลขเด่นมาสองตัว เนี่ยมีเจ็ดกับแปดมันก็เลยขึ้นไปอยู่บนชุดข้างบนนี้ทั้งหมดเลยไง เพราะถ้าผมดึงเลขเด่นออกมาได้สองตัวเพื่อมันจะอยู่แค่ชุดข้างบนนี้ชุดเดียวตลอด แต่ว่าถ้า แต่ว่า ถ้าจับได้ไอ้งวดเนี้ยดูๆแล้วเลขสามมันเด่น เนี่ย มีอยู่ตัวเดียวตัวเนี้ย แล้วอีกตัวนึงก็คือเนี่ยมัน หกเนี่ยหก หกเจ็ดแปดก็นี่ไง หนึ่งนี่ หกเจ็ดแปดตัวเนี้ย มันแสดงว่า งวดนี้น่าจะมาข้างบนนี่ตัวนึงก็คือน่าจะเป็นสามนี่ แต่ไอชุดข้างล่างนี่เนี่ยไม่รู้ว่าระหว่างหกเจ็ดแปดเนี่ยมันจะมาไหมอยู่ที่แถวนี้นะ ผมพยายามจะจับ คู่ ที่คู่กับเลขสามนี่ให้ได้แต่ว่ายัง พยายามแล้วมันก็ยังจับไม่ได้สักทีไงก็เลยต้องเนี่ยได้แต่เลขสามตัวนี้ไปก่อน ก็ไงก็เนี่ยแหละงวด นี่ไงงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าสองห้าหกหกเนี่ย เน้นๆเลยเลขสามเนี่ย ถ้าเราจะเลือกแต่ตัวที่เราจะชอบมันก็ จะโดนกินไปเรื่อยงั้นแหละแต่ถ้าเราจัดหมดเลยเนี่ยเราก็ได้กินเจ้าอยู่ <laughs> แต่ส่วนมากอะทุกคนอาจจะเลือกแต่ที่เราชอบชอบไงก็เลยไม่ได้กินเจ้าสักที มันก็ไม่เยอะนะมีแค่กี่ตัวเองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว หก ตัว ก็ไอเนี่ยสามตัวชุดข้างล่างนี่แต่ว่าสามชุดข้างล่างนี่มันเปอร์เซ็นต์มาน้อย แทบจะไม่มาเลยผมทำมาแล้วสถิติว่าสิบกว่างวดเนี่ยมา อยู่ สองงวด สามงวดแค่นี้นอกนั้นนี่จะขึ้น ชุดข้างบนนี่กับชุดนี้ทั้งหมด ก็ช่องผมทั้งสองช่องเลยมันโดน แบนโดนอะไรสารพัดเลยแล้วทีนี้มัน โดนแจ้งเตือนบัญชีแดงไปแล้วแล้วทีนี้มัน ก็ทุกคนช่วยๆกันกดหัวใจให้หน่อยนะเพราะว่ามันจะได้เปิดการมองเห็นให้คนอื่นเขามองเห็นได้อีก เพราะเดี๋ยวนี้มันโดนปิดกั้นหมดทุกอย่างเลย ก็ถ้ามีอะไรผมจะไปเขียนไว้ใต้คอมเมนต์นั่นแหละเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอดู ดูดูอีกสักพักหนึ่งก่อนว่าตัวไหน เด่นๆถ้ามีเด่นอะไรดีๆผมก็จะเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ทุกทุกครั้งแหละ งวดนี้ยังไงก็ก็แค่นี้นะครับ